สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การ วันนี้ทางศูนย์มีความยินดีและภูมิใจนำเสนอหนังสือภูมินามวิทยาเมืองระยอง ตอนหลวงปู่ทิมอิสริโก หมวดที่ 1 เนื้อเทียนชัย สำหรับเนื้อหาที่บรรจุอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ กล่าวถึงบทที่ 1 ครับ พระขุนแผนพิมพ์ทรงพลใหญ่เนื้อเทียนชัย บทที่ 2 กล่าวถึงพิมพ์ล้อเลียนเนื้อเทียนชัย โดยในบทที่ 2 นั้นมีข้อย่อยนะครับ มีหัวข้อย่อยอยู่ 2 หัวข้อครับ 2.1 ครับ พิมพ์ล้อเลียนหลวงพ่อปานวัดบางนมโค 2.2 พิมพ์ล้อเลียนขุนแผนวัดบ้านกลาง และบทสุดท้ายครับเป็นบทที่ 3 ครับ กล่าวถึงรูปหล่อเนื้อเทียนชัย เนื้อหาทั้งหมดที่บรรจุอยู่ในหนังสือภูมินามวิทยาเมืองระยอง หลวงปู่ทิมอิสริโก หมวดที่ 1 เนื้อเทียนชัยนะครับ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การครับเบอร์โทรศัพท์ 096 775 5902 096 775 5902 พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ